เคยไหมครับที่โลเลแล้วเลือกอะไรไม่ได้สักอย่าง เหมือนน้องคนนู้นนะ เคยไหมครับที่อยากจะเลือกรถไปใช้งานสักคันหนึ่งแต่ว่าอยากได้ทั้งความสปอร์ตขับขี่สนุกแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับผมวันนี้มีเจ้า Nissan Kicks ครับมาให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชั่น V หรือ VL นะครับใครที่สนใจ Nissan Kicks คันไหนเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าครับ
ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 300,000 บาท ในราคาเริ่มต้นที่ 519,000 จัดไปกับขุมพลัง e-power เทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า อัตราการสิ้นเปลือง 23 กิโลเมตรต่อลิตร จัดมาให้ทั้งรุ่น V และ VL มีให้เลือกทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีบรอนซ์เงิน สีขาว สีส้ม หรือสีเทา เลขไมล์แต่ละคันน้อยมาก เริ่มต้นเพียง 30,000 ถึง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครมาก่อนสามารถเลือกก่อนได้เลยนะครับ
ซื้อรถ Nissan Kicks วันนี้นะครับมั่นใจด้วยบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นรับประกันตัวรถนะครับรับประกันมอเตอร์นะครับแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่นะครับยังอยู่ในระยะรับประกันจากนิสสันมอเตอร์ยาวๆเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ Nissan Kicks ทุกคันของเราเนี่ยสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าอยู่ที่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับแล้วก็เวลาเรื่องผ่านเราก็มีบริการจัดส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับผมใครที่สนใจ Nissan Kicks นะครับติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 024134446 ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ